หัวหน้าคณะผู้แทนไทยที่ขึ้นกล่าวถ้อยแถลงต่อที่ประชุมในวันนี้ ติดตามคุณกิติสิงหาปัตย์รายงานจากกรุงบากูประเทศอาเซอร์ไบจานค่ะ
การประชุม COP29 วันนี้เป็นวันที่ 2 ของการประชุมระดับรัฐมนตรีนะครับหัวหน้าคณะผู้แทนไทยนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ได้ขึ้นกล่าวถ้อยแถลงในที่ประชุมนะครับ
ในขณะที่ประเทศไทยปล่อยก๊าซเรือนกระจกไม่ถึง 1% ของโลก ซึ่งเรามุ่งมั่นยกระดับการลดก๊าซเรือนกระจกอย่างเต็มความสามารถบนหลักการแห่งความรับผิดชอบร่วมกันในระดับที่แตกต่าง และคำนึงถึงความสามารถของประเทศ เพื่อบรรลุเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจกตามกรอบ NDC 2030 ให้ได้ 222 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่านะครับจากการดำเนินการ 5 สาขาได้แก่พลังงาน คมนาคม การจัดการของเสียชุมชน และน้ำเสียอุตสาหกรรม กระบวนการอุตสาหกรรม และการใช้ผลิตภัณฑ์และการเกษตร โดยมีแผนปฏิบัติการที่ชัดเจน เพื่อรองรับการดำเนินการที่เป็นรูปธรรม จากการประเมินสถานการณ์การดำเนินการระดับโลก พบว่าสิ่งที่พวกเราทำอยู่ยังไม่เพียงพอต่อการควบคุมอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกได้ ดังนั้นประเทศไทยจึงวางเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจกให้เพิ่มสูงขึ้น การขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติทุกระดับเป็นไปอย่างมีระบบและบูรณาการ เป็นหัวใจสำคัญในการบรรลุเป้าหมายที่ท้าทาย ภายใต้ความตกลงปารีสเราจึงผลักดันกลไกความเป็นหุ้นส่วนภาครัฐเอกชน และประชาชน โดยได้มีการจัดประชุมการขับเคลื่อนการปฏิบัติงานด้านเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของไทย 2024 เพื่อเสริมสร้างการรับรู้ความเข้าใจและนำไปสู่การเสริมพลังความร่วมมือจากทุกภาคส่วน พร้อมกันนี้เรายังเร่งผลักดันพระราชบัญญัติการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เพื่อสร้างการดำเนินการอย่างสมดุลทั้งด้านกลไกราคาคาร์บอน และกองทุนการเงินเพื่อสภาพภูมิอากาศ เพื่อขับเคลื่อนประเทศไทยให้สามารถพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมคาร์บอนต่ำที่มีภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างยั่งยืน ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการประชุมครั้งนี้เราจะได้ข้อตัดสินใจในการระดมเงินตามเป้าหมายการทางการเงินใหม่ รวมถึงจะได้ความชัดเจนเกี่ยวกับกฎเกณฑ์แนวทางและข้อกำหนดในการเข้าถึงกองทุนเพื่อความสูญเสียและความเสียหาย เพื่อช่วยให้ประเทศกำลังพัฒนาและประเทศกลุ่มเปราะบาง มีขีดความสามารถในการขับเคลื่อนดำเนินการได้อย่างรวดเร็ว และเต็มประสิทธิภาพ ตลอดจนมีศักยภาพในการเผชิญความเสี่ยงจากผลกระทบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้อย่างเหมาะสมผมเชื่อว่าการอยู่ร่วมกันของทุกคนณที่แห่งนี้จะเป็นห้วงเวลาสำคัญในการกำหนดทิศทางการดำเนินการงานสร้างกีอันเปลี่ยนผ่านไปสู่ความสำเร็จตามเป้าหมายของความตกลงปารีสได้อย่างแข็งแกร่งและมั่นคง สุดท้ายนี้ผมขอเรียกร้องให้ประชาคมโลกมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และแสดงความมุ่งมั่นอย่างจริงใจที่จะร่วมกันรักษาโลกใบนี้ให้คงอยู่ เพื่อให้เราทุกคนและอนุชนรุ่นต่อไปที่พวกเรารักได้อาศัยอยู่อย่างยั่งยืนตลอดไปขอบคุณครับ
ชาวโลกแล้วมาถึงวันนี้เรามั่นใจแค่ไหนว่าเราจะทำตามอย่างนี้ได้ครับรัฐมนตรีครับ
คือวันนี้นะครับก่อนอื่นเนี่ยผมต้องบอกว่าประเทศไทยเราเป็นหนึ่งในอาเซียนนะครับการจัดลำดับในเรื่อง climate change ของเรานะครับจากปี 65 เนี่ยนะครับเราอยู่ที่ลำดับที่ 101 วันนี้เนี่ยเราขยับมาอยู่ที่อันดับที่ 65 เป็นที่หนึ่งในส่วนของอาเซียนตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นการยืนยันว่าการดำเนินการเรื่องนี้เนี่ยของเราเนี่ยเราทำอย่างเต็มที่นะครับและในปี 65 เนี่ยเราสามารถที่จะในส่วนของคาร์บอนไดออกไซด์ส่วนเกินเนี่ย 65 ล้านตันนะเป็นเครดิตที่ชัดเจนที่สุดว่าวันนี้เนี่ยเราขับเคลื่อนเป็นผู้นำในย่านอาเซียนทั้งหมดครับ
ครับแล้วตอนนี้กลับจาก COP นี้ไปมีอะไรที่กระทรวงจะต้องไปทำต่อหรือขับเคลื่อนต่อให้ดีขึ้นกว่าเดิมไหมฮะ
สิ่งที่เราต้องดำเนินการตอนนี้ครับเราจะไปดูเรื่องกฎหมายพระราชบัญญัติการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศซึ่งพรบฉบับนี้เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งในการเข้าไปกำกับดูแลในส่วนของคาร์บอนเครดิตในส่วนของการกำหนดราคามาตรการต่างๆที่เราจะดำเนินการขับเคลื่อนหลังจากนี้ตามเป้าหมายที่เราจะ Net Zero ปี 65 นะ 2065
แล้วประเทศไทยจริงๆแล้วท่านคาดหวังอะไรจริงๆจากการประชุม COP29 นี้ครับ
ครับวันนี้หัวข้อการประชุม COP29 เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการระดมเงินทุนจากประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยไปสู่ประเทศกำลังพัฒนานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เรื่องของกระบวนการเรื่องคาร์บอนเครดิตเพราะว่าเรือนกระจกเนี่ยสามารถที่จะเดินตามเท่าเทียมกันนะครับแล้วก็มีการกำหนดหลักเกณฑ์กติกาต่างๆในการที่จะเข้าไปสู่กองทุนตรงนี้นะครับและที่สำคัญที่สุดเนี่ยสำหรับประเทศไทยเราได้มีการพูดคุยระดับทวิภาคีนะซึ่งจะมีประโยชน์กับประเทศไทยมากไม่ว่าในเรื่องของการเป็นที่รู้จักของนานาชาติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินทุนต่างๆที่จะเข้าไปสนับสนุนกิจกรรมในประเทศไทยนะครับสิ่งต่างๆนี้ผมคิดว่าประเทศไทยได้ประโยชน์มากจาก COP29 ครั้งนี้ครับ